สวัสดีจ้าพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel นะจ้าวันนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดหน่อไม้ดองจ้าเดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดหน่อไม้ก่อนนะจ้าที่ว่าเอาเปลือกผิวมันออกก่อนเพราะมันซ้ำแล้วก็เฮ็ดวิธีเอานี่เลยจ้ะ เอามีดเกาออกเขาเอิ้นเกาเหลานั่นแหละบ้านเฮาก็อีสานเอิ้นเหลาเนาะ คนไทยก็เอิ้นเกาเอาเปลือกเขียวนี่ออกจ้ะ หน่อไม้จังอยู่ได้ดน มันเขียวมันซ้ำไหมจ้ะพี่น้องมันบ่งาม ก็สิเฮ็ดให้มันเกลี้ยงไปเลย เอาออกสิมันพ่นเขียวมันเลยจ้ะ เก็บรายละเอียด เสีย ไปหามาแล้วก็มันบ่ค่อยหลายก็มันนั่นโดนจะพ่อกอหนึ่งนอหนึ่งก็เลยบ่ได้ถ่าย มันข้ามคลองข้ามโซกหกพร้อมถือกล้องลำบากไหมจ๊ะ เนี่ย มาแต่งเอาอันนี้ออกเอาตอเอาตาตายังแข็งๆอันนี้ออก มันหกกว่าสิเจอแต่ละกอแต่ละหน่อมันยากข่อยก็เลยบ่ถ่ายข่อยก็เลย พามาเฮ็ดอยู่บ้านดีกว่า ถือกล้องผู้เดียวแน่แต่อีลุงตุงนางทั้งเสียมทั้งมีดทั้งกระสอบทั้งอิหยัง มันยาก ข่อยก็เสียวออกแบบนี้เลยนี่ เอาสวยแบบนี้ ก็สิเอาใส่เอาของมันนำ มันนี่ก็ได้มาหน่อยเดียวจ้ะได้บ่หลายปานใดดอกนี่ถุงหนึ่ง ได้มาถุงเดียว แล้วจัง ไปเฮ็ด ว่าจักสิไปทางใดจักสิพาพี่น้องมาทางใดไปเห่าป่าหาเนาะมันแล้งแฮงเด้อจ้ะสุโขทัยแล้งแล้งบ้านบ่ค่อยแล้งแฮงนี่ก็แดดแดดเด้อพี่น้อง นั่งเนี่ย แสงแดด ออกเยี่ยม ตัด แต่งออก แต่งให้พ่นเขียวพ่นซ้ำมันพู้นแหล้ว คอแข็งๆก็บ่ได้ให้เหลือ อันนี้ว่าสิบ่ขายแล้วจ้าว่าสิเฮ็ดไว้กินแล้วพี่น้อง ออเดอร์ก็ยังไปเหลืออีก1,300ขวด ออเดอร์ก็ยังหลายๆแต่บ่มีหน่อไม้ สิเฮ็ดไว้กินเองนะจ้าขายเบิดเดี๋ยวสิอดหน่อไม้เดี๋ยวบ่มีหน่อไม้กิน สิบ่ขายแล้วว่าสิเซาขาย สิเฮ็ดไว้กินเองแล้วจ้ะ
กันใกล้กัน
เสร็จแล้วนะ
ให้ฉัน
มาซับมัน
พบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจ จนไม่รู้ ว่ารักเธอหน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใครที่รักกันจริ สักที โอ้ จะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิตของฉัน เธอคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกัน อยากจะรู้ จะมีไหมสักใจที่ได้เจอเธอ อยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้าย ไม่รู้จะเจอเมื่อไหร่ ก็เฝ้าแต่ถาม ก็ได้แต่ถามจากฟ้า จะมีไหมสักคนมาเปลี่ยนชีวิตของฉัน เธอคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกัน อยากจะรู้ จะมีไหมสักใจที่ได้เจอเธอ อยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้ายของฉันจริงๆ สักที โอ้
ที่สุดของกาแฟผงละเอียดสีทอง
Nescafe Gold Crema เท่านั้น
All New Mitsubishi Triton.
เจอครั้งสุดท้าย ตอนที่ดูรูปถ่าย แต่เมื่อหลับตาครั้งใดยังเห็นเธอ ก็เธอในฝัน ฉันน้ำตาล้นเอ่อ สุขเพียงได้เจอในจินตนาการ
เกลือ ปิดไว้ให้เรียบร้อย ซุมนี้เศษหน่อไม้อัด สิเอากิมซุงเฮ็ดหน่อไม้อัดไว้กินจ้ะ ปีนี้มันแล้ง ปีแต่เก่าบ่เคยเอาอัดเด้จ้ะ เอาแต่หน่อไม้ลวก ปีนี้หน่อไม้ไผ่ลวกอะ ปีนี้ก็เลยต้องเอา อัดไว้กิน ปีนี้หน่อไม้หายาก โอ้ย หลุดมือ ดังไฟก่อน เดี๋ยวสิอัดหน่อไม้จ้ะ เดี๋ยวสิอัดหน่อไม้ เดี๋ยวอัดหน่อไม้ใส่ถุง เฮ็ดหน่อไม้อัดถุง ก่อไฟแป๊บหนึ่ง ก่อไฟไว้แล้วก่อนเนาะ ล้างหน่อไม้เลย ล้างหน่อไม้กันก็ปอกเรียบร้อยแล้ว ผ่าไป ผ่าเอา มันจังสุกไว มันหน่อไม้หน่อใหญ่ ผ่าเป็นชิ้นเลย จั่งสุกเร็ว เฮ็ดไว้กินยามมันแล้งเด้อพี่น้อง ข้อยว่าแล้งแล้วล่ะตอนเนี้ย เฮ็ดไว้กินยามหน่อไม้บ่มีแม่จ้ะ อัดไว้ พอได้ขัดแก้ขัดเนาะจ้ะ ไว้แกง ไว้ซุป ไว้หยังก็ ไว้หมก ไว้หยังก็ยามนั้นก็หิวเด้ บัดนี้มันบ่มี ผ่าเอาไป อัดหน่อไม้นี่เขาก็สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นก็ต้มใส่ในหม้อ แล้วแต่คนสิเฮ็ดเนาะ สูตรไผสูตรมันนั่นแหละจ้ะ สะดวกได้ก็เฮ็ดโลด สิตั้งใส่หม้อไปเลย นี่ข้อยก็เฮ็ดแบบนี้มาตั้งเป็น 10 กว่าปีแล้วจ้ะ เฮ็ดวิธีแบบนี้เลย ก็เฮ็ดไว้เสร็จแล้วจ้า หลายถุงอยู่เด้พี่น้อง 10 กว่าถุง 10 กว่าถุงแล้ว เก็บไว้กินจ้ะ ฝากหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ได้เข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไนท์ channel นี่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ไนท์ channel นี่เด้อจ้าพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อจ้า ชีวิตอยู่บ้านๆ แบบนี้นะจ้ะ ชีวิตที่แบบชาวบ้าน อยู่แบบชาวบ้าน หากินแบบบ้านๆ เป็นกำลังใจให้ไนท์ channel เด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็พามาเฮ็ดวิธีถนอมอาหาร เก็บไว้กินถึงปีหน้าก็บ่เสียจ้ะ เฮ็ดไว้ ก็มีหน่อไม้อัดมื้อนี้ก็หน่อไม้ดอง ว่าสิได้กินเองนะจ้า ว่าถ้าฝนบ่ตกอีกก็สิบ่ขายแล้วจ้า เพราะว่าหน่อไม้มันหายากยากไหมพี่น้อง มีก็เริ่มเป็นแก่นๆแมงๆ ก็เลยสิเก็บไว้กินเองจ้า คลิปนี้ก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้นะจ้า พาพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้ดองหน่อไม้อัดเก็บไว้กินข้ามปีเนาะจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า